ในเรื่องของเอ่อเหตุการณ์ที่คุณครูนะคะที่เป็นสุภาพสตรีวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะเอ่อต้องอยู่เวรในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็เอ่อรู้สึกจะเป็นหยุดหยุดยาวด้วยใช่ไหมค่ะก็ก็อยู่เวรนะคะแล้วก็มีคนร้ายเข้าไปความจริงมีนอกเหนือจากการทำร้ายร่างกายแล้วมีความประสงค์ที่จะแบบกระทำชำเราด้วยแต่ว่าโชคดีไปที่ว่าทำไม่สำเร็จแต่คุณครูนี่ก็ซี่โครงหักไปสามซี่เลยนะ
ครับ อา เป็นวันหยุดครับ ใช่ครับ
ได้เห็นคลิปที่คุณครูถูกทำร้ายแล้วรู้สึกเสียใจแล้วก็เห็นใจเป็นอย่างมากนะคะทีนี้ในคอรอมอก่อนที่จะเริ่มคุยเรื่องอะไรทั้งหมดเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ให้ความสำคัญแล้วท่านนายกก็บอกเลยว่าในเรื่องนี้เอ่อคือมันสืบเนื่องมาจากมติคอรมอเมื่อหกกรกฎาคมย้อนไปปีสองห้าสี่สอง
ครับ
คือมันมันมันเป็นมติครม.ที่ทำให้เกิดการจัดครูเวรขึ้นมาซึ่งในช่วงยุคนั้นสมัยนั้นอาจจะมีความจำเป็นก็ได้
อืม
แต่ณตอนนี้มันมันมันล้าหลังไปละมันไม่มีความจำเป็นแล้วเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีก็มี
ครับ
นะที่ทำให้เราได้สืบเสาะได้ทราบรูปคดีว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็เพราะเทคโนโลยี ซี ซี ที วี ของทางโรงเรียน
อามีกล้องครับ
มีประสิทธิภาพ นะคะแต่โอเคเทคโนโลยีไอ้ ซี ซี ที วี เนี่ยมันได้แค่ช่วยในเรื่องของรูปคดีแต่มันก็อาจจะไม่สามารถป้องกันในเรื่องปัญหาได้นะคะแต่ว่าเราก็มองว่าตอนนี้มันมีเครื่องมือในการช่วยเหลือดูแลรักษาความปลอดภัยในสถานที่ราชการอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนักการภารโรงนะคะเหล่านี้ก็เป็นกลไกที่สามารถเอามาใช้เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับรั้วโรงเรียนได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้คุณครู
ครับ
ค่ะก็เลยยกเลิกให้มีการจัดคุณครูเวรค่ะ
ซึ่งมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย
ท่านนายกบอกเลยว่าให้มีผลหลังจากประชุมวันนี้ทันที
อ่า นะฮะ
ค่ะ
ก็ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นมติครม.ที่ ที่มีผล
ค่ะ
ตามกฎหมายทันทีเลย
ก็เป็นข่าวดีสำหรับคุณครูทั่วประเทศนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าเรื่องนี้มีการพูดถึงกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะความจริงนะคะแล้วก็คือเลยเชื่อมโยงบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกชื่นใจว่าการทำงานการบริหารประเทศนะคะของรัฐบาลถ้ามีการรับฟังเสียงของประชาชนอันนี้คือข่าวดี
ครับ นะฮะ
อ่าเป็นอะไรที่ประชาชนคนไทยชื่นใจได้ค่ะ
ครูหลายท่านก็เฮเลยฮะ เพราะว่ามีเสียงจากประชาชนเหมือนกันบอกว่าพอครูต้องไปอยู่เวรเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการสอนหนังสือเนี่ยลดลงหรือเปล่า ถ้ามีเวลาตรงนี้คืนกลับมานอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้ว เวลาที่จะเป็นเวลาคุณภาพ
ค่ะ จะเอาไปโฟกัส ในเรื่องที่ที่คุณครูจะไม่มีใครทำแทนได้ก็คือในเรื่องของการสอนนักเรียนใช่ไหมคะ
ครับผมนะฮะหลายคนมองแบบนั้น
ดีเลยค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ส่วนราชการอื่นก็แอบเฮฮะ <laughs> เพราะว่าเหมือนกับว่าครอบคลุมไปเรื่องของเวรรักษาการของส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ครบถ้วนเลยฮะ
อ๋อ
น่าจะมีการพิจารณาอย่างรอบด้าน
ดีแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆก็ด้วยหลักการเดียวกันเพราะเดี๋ยวนี้มันเอ่ออาจจะไม่จำเป็นจะต้องเอาคนมาใช้ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนาะเอายังใช้คนได้อย่างที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างนักการอย่างที่เป็นภารโรงหรือผู้รักษาความปลอดภัย
อา
แต่มันเป็นการ put the right man to right job ใช้คนให้ถูกประเภท
อืม อืม
นะคะเอาคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญดูแลในเรื่องความปลอดภัยมาดูแลเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าเชื่อว่าถ้าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณครูนะคะแต่ว่าในสถานการณ์นั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่าเป็นภารโรงเป็นคนที่เขาได้รับการฝึกฝนเรื่องนี้มาเนี่ยมันอาจจะผลลัพธ์มันอาจจะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องมีผู้เคราะห์ร้ายที่ต้องเจ็บตัวก็ได้
ครับผมอ่า
ค่ะ
อันนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็สื่อมวลชนหลายแขนงให้ความสนใจฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่อาจจะมีการพูดคุยกันมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ความเด็ดขาดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในครม.สัญจรที่จังหวัดระนองนั่นเอง
ใช่ค่ะมีผลทันที
มีผลทันทีเลยนะฮะ